เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผม Dinnyp คนอีสานกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ตามที่เราบอกไว้ตาม part แล้วที่แล้วนะครับ แล้วก็ part ที่แล้วเราก็ได้ไปขุดเจอ ถ้ำนะ เหมือนจะเป็นถ้ำใหญ่เลยแหละ ซึ่ง part นี้เราก็จะมาตะลุยถ้ำให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่า part นี้มันจะโหดสักแค่ไหนเชียว กับ ไดโนเสาร์นะครับ ใน แล้วก็ เฮ้ย creeper ระเบิดอะไรอ่ะ วันนี้เสียง creeper ระเบิดเหมือนผมไหม creeper ระเบิดตัวอะไรอ่ะ เหมือนไดโนเสาร์เหรอ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ ผมว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันก่อนดีกว่านะครับ ไม่งั้นเราก็จะ ซวยเอา นี่ก็ ของเรามีเท่านี้เองเหรอ นี่ก็เป็นเหล็กที่เราเผาไว้นะครับท่านผู้ชม เราก็มาคราฟกันเลย นี่ครับ เป็นอาวุธที่ใช้ในทองแดงนะ เป็นตัวของมอนไดโนเสาร์ นี่แบบไฟฟ้าปิ้งปิ้งปิ้ง damage อยู่ที่8เลยนะท่านผู้ชม ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วเราก็ต้องทำที่เปียกเหล็กไว้นะ ฐานเรามีท็อตแล้ว โอเค อาหารเรามียังไง อาหารเราก็มีเยอะแล้วนะ ทำเหล็ก เอา ไม่มีไม้เหรอ เอาไม้ไปตรงนะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เพิ่มมาทำเป็นโล่นะ เราจะได้ป้องกันจากหลายๆด้านได้ นี่โล่ ใส่เลย แล้วก็ เราขาดอะไรอีก มีอยู่12เหรอ ทำชุดเกราะมาสักอันหนึ่งไหม ทำมาอันหนึ่ง เดี๋ยวป้องกันได้ดี เพียก2อันเลยไป โอเค สวย อาหารพร้อม ชุดเกราะพร้อม มาสำรวจด้านหน้าหน่อย เจอแมงมุมเหรอ เก็บไว้นะเผื่อ ใยแมงมุมนะ มาทำเป็นเตียงนอนได้ ไป น่าจะได้เวลาของเราที่จะต้องไป ลงถ้ำแล้วแหละ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ว่ายังขาดอะไรอีกไหม โอเค น่าจะไม่ขาดอะไรแหละ ไป ลงถ้ำกันเลยครับ บอกอะไรเตรียมพร้อมที่ขุด โอเค อาหารไป let's go ซึ่งวันนี้ผมคาดหวังไว้นะครับว่า ผมอยากได้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ทางก็ยังทำไม่ได้ดีเลยนะ ผมต้องทำทางให้ดีก่อนนะเนี่ย ทางลง ปึ๊บปึ๊บ ต่ออย่างระมัดระวังนะ ไป เนี่ยท่านผู้ชมมันคือเหมืองค่อนข้างใหญ่นะ อุ้ยมันมี Enderman หรือเปล่า จริงๆด้วย ได้เหล็กเยอะแน่ท่านผู้ชม รวยแน่ รวยแน่งานนี้ยูฮู โปรดเรียกผมว่า ไอ้ดินนี่ ไอ้เสียกับมันรอนะ อุ้ย แร่เหล็กอะ ทอดก่อน ปักทอดก่อน monster มันจะได้ไม่เกิดนะแถวเนี้ย โอเค อุ้ยดูดิท่านผู้ชมแร่อุ้ยแหวนกึ่ม แล้วผมเก็บไง เก็บให้หมด แต่เราระวัง monster มันมาตีเราด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง มันตีเราโคตรแรงนะครับ เล่นโหมด hard เนี่ย ไม่ไง ไม่ไง มึงทำอะไร นี่เอาสักกูเกือบตายไหมล่ะ โอเค ถือว่าได้แรงค่อนข้างเยอะอยู่ เฮ้ย นั่นเราแมงมุม เฮ้ย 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 โอ้ตีโคตรแรงเลยครับ monster อาหารก่อนนะ นี่ทาน ทาน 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 สวย เก็บทองแดงด้วยนะ ทองแดงนี่ถือว่ามีประโยชน์มากนะวันนี้ เฮ้ย monster มา เฮ้ย ไม่ไง มันตีเราแรงมากเลยนะ monster แต่เหมืองนี้มันจะมีเพชรบ้างไหมวะ ถ้ามีเพชรจะดีมากเลยนะท่านผู้ชม มี redstone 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 นี่ก็ของดีเหมือนกันนะ นี่ไง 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 ระเบิดนี่ ระเบิด โอ้ย เกือบตาย อุ้ย มันตีแรงมากเลยครับ โหมด hard เนี่ยมัน โหมดที่ค่อนข้างเถื่อนเลยนะท่านผู้ชม แล้วยิ่งแบบผมเล่น mod ไดโนเสาร์ด้วยมันกัดผมทีเดียวตายได้เลยนะ ปักเท่ากัน โอ้อันนี้นะ เหมืองลงไปลึกเลยนะครับ ผมไม่ค่อยอยากลงมาตอนเนี้ย ไปเก็บทองแดงก่อนดีกว่า ตกไหมเนี่ย จะ เอออะไรอะ มีน้ำด้วย อันตรายนะ อันตราย ขุดมาสุดไง โอ้มีแจ้มีแข็งด้วยครับ เฮ้ย ไปสิ โอ้ย เชี่ยจมมาตรงไหนเนี่ย โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมเหมืองโคตรอันตรายเลยครับ ขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นนอน ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ด้วย ขุดบล็อกออกนะ เมื่อไหร่จะขุดได้เนี่ย ดูดิท่านผู้ชมจะจมน้ำตายแล้ว ต่อขึ้นมา โหโคตรอันตรายท่านผู้ชม เหล็กเพียบอ่ะเหล็กเพียบ มาดิแมงมุม มาสิมาสิ คนใหญ่มันก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ปักทอดให้ทั่วนะ ปักไว้ปักไว้โอ้ยของเยอะจัด เหล็กแล้ว ขุดมา ถ้าเรามีฟอร์จูนนะท่านผู้ชม เราจะรวยเยอะกว่านี้เลยนะเนี่ย อย่าง redstone ต้องขุดมานับ ค่อนข้างที่จะจำเป็นเลย นี่มีหวานกึ่มอ่ะ เก็บมาเยอะๆเลย ปักไฟอีกนะ ด้านหน้าก็มีแร่ไอ้นี่ครับ แมงมุมแล้วแมงมุมเฮ้ยผีเด็กผีเด็ก โอ้ตีค่อนข้างแรงแล้ว โอ้ยผีเด็ก โคตรเถื่อน ผมเกือบตายนะ กินอาหารตอนนี้นะนั่น ผีเด็กนี่ถือว่าอันตรายมากเลยนะท่านผู้ชม มันกัดแรงมากเลยอ่ะอุ้ยด้านหน้ามีเนอร์แมนหรอ มีเหล็กเนื้อตรงนี้ เราไล่ปักทอดก่อนนะ ปักทอดให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไอ้ซอมบี้เหรอมึง ไอ้เขียวเหรอไอ้เขียวเหรอ ของที่พอ เลยคนแรกต่อนะ เพราะอะไรเราต้องการเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม ไปทำพวกเครื่องมืออุปกรณ์อะไรพวกนี้ แล้วเราก็จะรวย เก็บไม้หมดเก็บไม้หมด แล้วผมเอาหมดไง โปรดเรียกผมว่า เสีย ผมนี่เป็นเสี่ยเมืองไทยนะธุรกิจ อายุน้อย100 ล้านอ่ะ ได้เยอะขนาดนี้ อุ้ยชิบหาย ผมเผลอไปมองไอ้ตัวดำ เราไปไหนวะมานี่ โอ้ย เกือบครับท่านผู้ชมที่มองหน้าไอ้ตัว Enderman เฉย โอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหล็กอยู่ตรงไหนแล้ววะ มันอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้มันอยู่ไหนอ่ะ เหล็ก ผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้เฮ้ย จะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอตายไปดิ ตัวละเม็ด2 เม็ด มาเพียบแล้วท่านผู้ชม มันต้องน่าจะไล่โอ้เป็นกองทัพอะบึ้มเลยอะ นี่ไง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  เฮ้ยนี่ไง ไล่ปักเท้าก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้เขียว โอ้ย ตัวมันค่อนข้างเยอะนะ ไอตัวธนูเนี่ยเจอเหล็กแล้ว หิวก่อนนะท่านผู้ชมหิวก่อนหิวก่อน นี่ก็มีนะ เอาเหล็กตรงนี้ก่อนก็ได้ ระวังหลังนะท่านผู้ชมนี่ไง นี่ไงจะมาหลอยหลังเหรอ เฮ้ย โครงกระดูกมันมา ใจเย็นนะใจเย็นนะเราหิวแล้วก่อนเราหิวแล้วก่อน เดี๋ยวไม่พร้อมเดี๋ยวไม่พร้อมโอ้โห นี่ไงเจอเหล็กละ อะไรกันอะไรกัน ขุดขุดขุด โอ้เราได้เหล็กโคตรเยอะท่านผู้ชม เยอะจริง สร้างโกเลมได้เป็นตัว ตรงนั้นอีกนะท่านผู้ชมโอ้โหเยอะจัด แต่ตอนนี้ผมอยากได้เพชรว่ะ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ มันมีเพชรไหมแถวเนี้ย ขุดมา ทองแดงอะไรอ่ะเอาให้หมด โคตรรวยอ่ะ รวยทองแดงจัง เฮ้ย ไม่ไงไม่ไงไม่ไง ไม่ไง เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ชาวบ้านโอ้โหกัดโคตรแรงครับ แต่ก็ไม่ขนาดมือพี่หรอกไอ้น้อง ปักท็อตปักท็อตปักท็อตไว้ เฮ้ยปักอะไรเนี่ยโคตรลุยเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โห มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชม มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหตาย หนีไม่ทันนะเฮ้ยของกู ไหนแล้วว่าทางไปของผม เนี่ยทางบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย พิกัดอะไรอ่ะ38เฮ้ยเราไปเอาของก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเราต้องว่ายน้ำตรงนี้ไปนะ ผมบอกเลยเหมืองเนี้ยโคตรอันตราย เล่นในโหมด hard นะ โคตรครึ้มเลย ไปไปไปท่านผู้ชมเราของเราก่อน โอ้ยคงจะไม่มีตัวอะไรมากัดเรานะ นี่มันท่านผู้ชมมาตีผมโคตรแรง ไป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  ทางนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ อุ้ยตัวอะไรคำรามวะเนี่ย เดี๋ยวของเร็วของผมท่านผู้ชม ตัวอะไรอ่ะโอ้มีตัวกินเนื้อด้วย อย่าเห็นกูนะ ฟังแล้ว เอาแล้วเอาแล้วไล่กินแล้วได้แดกมั่วแล้ว บวกกันเลยน้อง เบลของพี่คืน ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ ผมแบบจะพยายามจะหนีนะแต่แบบมันหนีไม่ทันว่ะ หาของแล้วกัน ไม่ไหนบ้านหรอวะท่านผู้ชม เดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย นี่ไงบ้านเรา ไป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  ท่านผู้ชมผมบอกแล้วมันต้องมีเตียงอะ เมื่อกี้ใยแมงมุมเราได้มาเท่าไหร่วะของมันจะไม่หายใช่ไหมเนี่ย ไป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 เอาของเอาของ เสียงอะไรตัวอะไรไม่รู้ นี่กลับมาถึงบ้านแล้วแหละ เฮ้ยลืมปิดประตูได้ไงเนี่ย ไป ไปเอาของแล้วกันโอ้ย ไม่ใช่ว่าแบบมันจะเอาของเราหายไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ผมตายตรงไหนวะเมื่อกี้ตายแถวนี้แหละ นี่ไงของผมโอ้ย ดีนะของไม่หายอ่ะ กำลังขุดเหล็กเพลินๆกำลังบวกเพลินๆ แล้วมันเอากูสุดไง เรื่องผมหายหมดเลยไงท่านผู้ชม แต่ของเราไม่หายก็ถือว่าดีนะ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มันก็หายมีเวลาได้หายใจพักผ่อนหน่อยสิ ใส่ชุดเกราะ เหล็กเรา23ก้อนเองเหรอ โอ้ยมันไม่ถึงนะ ไม่ไง ใส่โลไว้ โอ้โห บอกแล้วเมืองนี้โคตรสุดอะ แต่รู้สึกว่าของเราหายไปไหนค่อนข้างเยอะเลยวะ ใหญ่แมงมุมเตอร์เหล็ก ใช้อันไอ้นี้ก่อนนะ เฮ้ยมีคนทักมานะผู้ชมขออภัยด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นซี่โครงฟอสซิล เก็บไว้ก่อนใครมันทักมาวะเฮ้ย อุ้ยเกี้ยโคตรเยอะท่านผู้ชม มาดิ เจอกูตั้งตัวได้ไง อะไรบักตอนก่อนนะก่อนที่มันจะเกิดมากกว่านี้อุ้ย ตัวม่วงๆนี้แหละ โอ้ยโอ้ย ท่านผู้ชมผมจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะตาย เหล็กค่อนข้างเยอะเลยไง แต่ part นี้ไม่เจอเพชรจริงหรอปะท่านผู้ชมผมงงเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ งั้น part นี้เราแบบทำอุปกรณ์เหล็กก่อนไหม part หน้าเรา ให้หาเพชรแบบจริงจัง เราพยายามขุดแร่ให้เยอะที่สุดก่อน พยายามขุดแร่ให้ไปแบบ ให้มันเยอะๆเราจะได้แบบ part หน้าเราจะได้มี กำลังมาในหาต่อเพชรต่อใน part หน้าเพราะว่า เนี่ยฐานเราก็หมดแล้วเนี่ย ซอสเราหมดแล้วอ่ะ เนี่ยเหลือเสียนี่เนี่ย ฐานผมหายไปไหนวะท่านผู้ชมนี่มันคือแร่อะไรอ่ะ เป็น stone อ๋อ หรือว่าแร่อะไร ขุดมา เรามาหาเหล็กไม่ใช่หรอวะนี่เราจะมาเอา redstone ทำไมเนี่ย แต่จริงๆก็อยากได้เพชรอะท่านผู้ชม อยากได้เพชรไปทำชุด ขุดมานะ อุ้ยลาพีท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเรียนชาได้อุ้ย มันอะไรเนี่ย มอดิมอดิพวกเตี้ยไอ้พวกเตี้ย ไอ้พวกเตี้ยนั่นมันไม่กัดเรานะท่านผู้ชม ยกเว้นจะเป็นตัวใหญ่มันอะ ของก็เต็มโอ้ ได้นี่แล้วกัน ไว้ในลาพีมา เฮ้ย มีไกลดิ เสียงโคตรดัง เยี่ยวเจียวเช้า มันจะไม่มี ฟอสซิลอีกแล้วเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม ถอยเอานะ เยอะจริง โอ้เยอะเกินอะ ผมทำบทคลิปนึงนะครับ เนี่ยทำแบบสดๆ real time นะครับช่องผมไม่มีตัดต่อนะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าผมเอาชีวิตรอดยังไงขั้นตอนเป็นยังไงมั่ง โอ้ดูดิท่านผู้ชมมันจะมากินเนื้อผมอะโอ้แล้วเหล็กอยู่ตรงหน้าด้วย ไงมึงอยากโดนกูใช่ปะได้ เหล็กอยู่ตรงหน้านี้ผมว่าผมจะเอาเหล็กตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงแถวบ้านผมก็จะพอแล้วนะ แล้วก็เราขึ้นมาต่อใน part หน้า แล้ว อาวุธเราพังหมดเลยไง มาดิกูมีเปล่ากูสู้ได้เอาดิ มาดิ มามาดิ มาดิมามามา เมื่อไหร่มันจะตายวะ เอาดิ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 มาดิตาย ไปเราคว้าเหล็กให้ได้เยอะที่สุด มีตัวยิงเราเหรอ เฮ้ย เชี่ย เราไม่มีอาวุธนะท่านผู้ชมเราสู้มันไม่ได้นะตอนเนี้ยถอยก่อน แต่เหล็กอยู่บนนั้นน่ะเยอะมาก เนี่ยเหล็กอยู่ด้านบนเนี่ย ผมจะเอานะผมเอาสุดเหล็กอะ ขุด รวยอะผมบอกเลยรวยท่านผู้ชม โอ้ย เหี้ย เนื้อมันกินนะ โอ้ตรงนี้มันเป็นทางออกด้วยนะท่านผู้ชม เออป่ะมีทางออกตรงนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย ไปเราคว้าเหล็กให้เยอะที่สุด part นี้เราไม่เจอเพชรว่ะท่านผู้ชมผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะ เพชรมันไม่รู้ไปไหนอ่ะ งั้นรอเหล็กก่อนแล้วกันนะ โอ้ย เหล็กลงไปล่างๆแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก้อนเดียวเราอย่าไปแคบ เอาเยอะที่สุดเอาเยอะเอาเยอะ ภายหน้าจะได้ทำอุปกรณ์ได้เยอะๆเลยอุ้ยทองอ่ะทอง เอาทองด้วยเอาทองด้วย เอาไม่หมด ทองนี่ไม่รู้ทำอะไรได้มั้งนะ เอาไว้ทำแบบแอปเปิลทองแครอททองอะไรเงี้ยหรอ ผมว่าแค่นี้ผมก็น่าจะพอแล้วนะท่านผู้ชม ไปเราขึ้นกลับไปที่บ้านเราก่อน น่าจะคลิปก็ยาวนานพอสมควรแล้ว แล้วได้เหล็กชุดเนี่ยได้มา 43หรอ 43 หมูก็ถือว่าเยอะเลยนะท่านผู้ชม ก็เผาไว้เลย เอาละครับท่านผู้ชม part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ part หน้าผมจะมาทำอะไรต่อ ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะครับ ซึ่ง part นี้ผมไว้เท่านี้แหละ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ